สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ
ดิฉันนางสาวศิลปภาวิเศษใสค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรนันท์วรรณโสค่ะ
ดิฉันนางสาวศิลปสารปานบุตรค่ะ
ดิฉันนายธีรศักดิ์นิยานค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้บริหารเจ้าของบริษัทเมจิวสกรีนเสื้อผ้าในจังหวัดนครปฐมกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Let's go. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือหนึ่งในผู้บริหารบริษัทเมจิวจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่ชื่อมินะคะ เป็นหนึ่งในผู้บริหารของบริษัทเมจิวค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้พี่มีแนะนำว่าบริษัททำเกี่ยวกับอะไร แล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรในการที่มาทำธุรกิจนี้ค่ะ
เริ่มจากตอนแรกพี่เป็นนักศึกษา อยากหารายได้เสริมเลยเอาเสื้อผ้าเข้ามาขาย ทีนี้มันขายได้ดี พี่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับสิ่งที่เรียนมา พี่ก็เลยขายมาเรื่อยๆ จนมาถึงสถานการณ์โควิด พี่ก็เลยเข้าสู่ตลาดออนไลน์ที่เป็นระบบอีคอมเมิร์ซ
อืมถ้าอย่างนั้นพวกเราขอเจาะลึกที่ตัวสินค้าของคุณพี่มิกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ว่าอะไรคือความแตกต่างที่ทำให้สินค้าของเราแตกต่างจากคู่แข่งคนอื่นคะและครองใจลูกค้าได้จนถึงทุกวันนี้
พี่คิดว่าเป็นในเรื่องของคุณภาพสินค้าและราคาค่ะ เพราะว่าของพี่สินค้าเริ่มต้นด้วยราคา ยี่สิบ บาท ซึ่งมันถูกมากและพี่คิดว่าไม่สามารถเป็นไปได้ แล้วพี่เน้นขายปลีกและขายส่งผ่านออนไลน์ค่ะ
และตลอดเส้นทางที่ผ่านมาพี่มีเจอปัญหาและอุปสรรคใหญ่ๆอะไรบ้างคะ และมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
พี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เปิดโรงงานผลิตใหม่ๆค่ะ ด้วยปัญหาลูกค้าปัญหาสินค้าด้วย วิธีการแก้ปัญหาของพี่ก็คือจะแก้จากหลังบ้านก่อน พี่จะแบบเหมือนแจ้งลูกค้าว่าพี่เจอปัญหาอะไรอยู่ แล้วประสบปัญหาอะไร หลังจากนั้นพี่ก็จะแจ้งกลับไปว่าพี่กำลังปรับปรุงระบบใหม่อยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ พวกเราอยากทราบว่าคุณพี่หมีอะค่ะ จะขยายธุรกิจไปในทิศทางไหนคะในระยะสั้นและระยะยาวนะคะ
พี่รู้สึกว่าพี่อยากออกแบบและพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพที่สูงขึ้นนะคะ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้น และเพื่อขยายตลาดให้มันกว้างขึ้น
ว้าวคุณพี่มิกนี่เก่งมากๆเลยนะคะ
เอาละค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ อยากให้พี่มีช่วยให้คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มทำธุรกิจค่ะ
สำหรับใครที่อยากเริ่มทำธุรกิจนะคะพี่รู้สึกว่าอยากให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะเพราะถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองคนอื่นก็ยากที่จะเชื่อเรา คนเราสามารถลองผิดลองถูกได้หมดค่ะสักวันหนึ่งเราจะค้นหาแบบสิ่งที่เราต้องการจริงๆเจอค่ะ
อืมค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มีมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าจะได้รับพลังงานและก็แรงบันดาลใจจากคุณมีไปเต็มๆเลยนะคะ
หากผิดพลาดประการใดพวกเราขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้
พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ